อ๋อสวัสดีครับเสียแซม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
เอาคันนี้ป่ะ พี่เอาคันนี้ป่ะ
อันนี้เลยอู้
ขนขนอ้อยวะ
มันหนักจะปูน
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ นี่ครับพาเสียนิดมา มาหาดูรถครับ
หาดูเด้อไม่ได้เอา
จะเอาไปเข้า ทีมงาน ดำกรีน เดี๋ยวจะได้คันไหนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ แต่ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอน
รุ่นปานพึ่งหวยออก
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่พอรมช่างครับ พอรมช่าง
รวมอาณาจักรรถที่ยิ่งใหญ่รถบรรทุก
นี่ครับเยอะแยะ ตัวนี้จะเป็นเจ็ด
หลากหลายสไตล์ยี่ห้อ
อีครับ เจ โอ เจ็ด อี เจ็ด อี
เจ็ดซี
สิ่งที่เราตามหาคือ แปด ซี ครับ เราตามหาไม่
เจ็ดซี
ไม่ก็นี่ครับ อันนี้ แปด อี โอ้สวยเนาะ อันนี้ แปด ซี นี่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 ตัวนี้ นี่ครับ แปด ซี แปด ซี แคปครับตัวนี้ โอ้ คันนี้ คัสซีสวยครับ คัสซีนี่สวยเพราะว่ามันเป็นสีชมพูนะ
โอ้แต่เครื่องขาวนั่นเนี่ย
อืม
เขาก็สาดสีทำสีใหม่
สวยงามครับ
รุ่นนี้จะเป็นเจนะเจเจตริน
J ตัวนี้น่าจะเป็น J เจ โฟร์
อ๋อเพราะว่าตัวนี้มี มีแค่ตัวเดียว
เจ โฟร์ อูนี่จะเอารถมาคัสซีจะสีแดงเนาะ สวยงามครับ
ก็ ซี เอ็ม แอล
อืม
อันนี้ก็แปดสีเนี่ย
หืม แปดซีไหม
แปดสียางเก้าเนี่ยแปดน็อต
แกถูกใจคันไหน
ตาลายเลยนะครับ <laughs>
จบที่อู่นี้หรือเปล่า
ตัวนี้ก็แปด ซียางเก้าครับ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ ตัวนี้ แปด ซี ไม่แคปครับ นี่ส่วนฝั่งนี้นี่สวยๆเลยครับนี่ โอ้จองแล้ว ฝั่งนี้ติดจองมาแล้วครับ จองแล้วติดจองแล้ว ไม่มีแล้วมีตัวนั้นแหละ
ร้อยดิ
อืม ตรงนั้นจะเป็น เจ็ด อี แปดอี
บอกต่อแล้วเมียได้หรือ
นี่จองมาแล้ว
นี่นะ
ครับ เห็นมาคันไหน คันนี้เนาะ
จ้าใช่จ้ะ เงินหนมคันข้างใน
สุริยะไทย YouTube จะได้แบบ
จ้าจ้าถ่ายเลย
ครับ
แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นแปดซียางเก้า
อืม
จ้ะ
เครื่องเป็นเป็นรุ่นไหน J J
เจ โอ แปด ซีจ้ะ
แปด C รุ่น J หนึ่ง J สอง J J สี่ J ห้า
อืม
J ห้า J สี่
อันหนูไม่รู้
<laughs>
ไม่ใช่ J J O ไฟอะแต่เป็นเครื่องธรรมดา
เจก็เขาเร่งสายเนาะ
จ้าใช่เป็นเป็นคันเร่งสาย
อืม นี่ครับ
เท่าไหร่นะ
ภายในก็สวยครับภายในสวย
เนี่ย ตัวนี้ยังไม่เป็นกึ่งไฟฟ้าตัวนี้เป็นสายสายธรรมดา มีแต่ท่อนะมีท่อร่วมมันนะ
อืม
นี่ มานี่นะ
เจโฟ
โอ้แปดสี่ก็เปิดเท่าไหร่ครับแคปเนี่ย
เออราคาเก้าแสนห้าจ้ะ
เก้าสิบห้านะ
เก้าสิบห้า
จ้ะ
ตกแต่งให้ครบชุด
จะสีได้สั่งได้ความยาวของกระบะก็สั่งได้จ้ะสองเมตรหกสิบสองเมตรแปดสิบแล้วแต่เรา
นี่ครับนี่เจ้าของสวยมากเลย
อืม
อืม อ๋อนี่เขาทำอยู่นี่เลย
<laughs> เอาจริงๆเนาะ
เดี๋ยวไปถ่ายให้แม่บ้านดู
จะเรียนเดี๋ยวมันไม่แต่
แม่บ้านก็ตกใจเอ๊ะ
เดี๋ยวมันไม่แต่ลุงน้องป้ากันหรือเนาะนี่โกนกันเปล่า
จ้า จ้าใช่จ้ะ
อืม
ตูน
เมื่อ เกือบแปดปีที่แล้วก็เกิดในลวกเกิด
จ้า ก่อนก็เป็นพวกแกนั่นแหละค่ะ
อืม
มาจังได้เสีย
ก็
สวยเนี่ย
สวยครับ
จ้ะอันนี้ก็มันเป็นคัสซีเดิมๆเนาะยังไม่ได้ขัดได้ล้างจ้ะ
อืม
ยังไม่ได้ขัดได้ล้างอยากให้ได้เห็นสภาพเดิม
แต่ลูกค้าจองไว้เยอะนะเนี่ยคิวทำเยอะมากเลยเนี่ย
หืม
ๆเยอะจ้ะ
จองปีนี้ได้ปีหน้า
นี่จองเหรอ
ใช่ ใช่
ติดจองกับเป้เนาะ
จองเยอะมากจ้ะนี่
อืม
วันเนี้ยจองหมดแล้ว
นั่นก็จองหมดแล้วครับนะ
จ้ะใช่
ขายดีมากครับพอรมช่าง พอรมช่าง
อ่าตอน ต้นต้นปีอะคือแบบลูกค้ามาปึ๊บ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 กันนะนะจ้ะเยอะเลย
อ๋อแนเทอมเตือนเนาะ
จ้ะใช่เวเทอร์มันเตือนน่ะก็ต้องส่งอู่ข้างนอกด้วยอย่างงี้เพราะมันทำไม่ทัน
อืม อ๋อ พอรมช่างนี่จะเป็นหลักๆเลยแรกๆเลยนะโซนเนี้ยพอรมช่างจะสร้างก่อตั้ง
อยู่บุกเบิกว่ะ
ก่อนๆเพื่อนเลย ตอนนั้นพอรมช่างดังมาก ฝั่งนู้นยังไม่มีอู่เลยตอนนั้นอ่ะที่มาดู
<laughs> จ้ะ
ครับ แต่หัวตัวนี้สดมากเลยสวย
จ้ะ ราคาแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคันใช้งานนานจ้ะ
แปดอี แปด อีราคา แปด อี ราคาตังเนี่ยน้อง
ต่างกันมากอยู่จ้ะเพราะว่าอ่าแปด อี โมโท
อ๋อ
ราคาเวียโนที่แปดแสนหก
แปดแสนหก
จ้ะแปดเจ็ด E cap นะจ๊ะ
ครับ
จ้ะใช่
เจ็ด E cap
เจ็ดอีแปดแปดพันหก
แปด จ้ะใช่ ราคามันจะมาถูกกว่าแปด C มาก
แปด C แปด C มันแพงมันแพงกับเครื่อง
จ้ะ
แปดปีนี่กระโดดไปอีกแสนหนึ่งเลย
อืม เครื่องมันแพง
สูงมากราคา
แล้วก็คนหาเยอะเนาะ
แล้วเป็นเพราะโควิดด้วยไหม
หาเยอะหาเยอะจ้ะ
เป็นเพราะโควิดด้วยไหมเลยราคามันดัมไอสูงขึ้น
มันมันก็เกี่ยวด้วยจ้ะเพราะว่าเขาไม่เปิดให้คนไทยเข้าไป
อ๋อตอนนี้ก็มีแต่
จ้ะ
อืม
แรงงานญี่ปุ่นเนาะ
จ้ะใช่มันมีแต่
ค่าครองชีพมันเลยสูง
จ้ะมันมีแต่ของญี่ปุ่น อันนี้ก็คือเอาเข้ามาแบบหัวลากคาซีจากญี่ปุ่นเลยอะจ้ะจ้ะ
นี่
โอเคเนาะรถมากรถเยอะมากเลย
ว่าไงครับเสีย
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวน้องเขาไปนั่งร้อน
เอาเข้ามาเยอะพวกหนูเอาเข้ามาเยอะ
อืมจะรอดละ
จะเหมาตู้เขาน่ะจ้ะ
เมาตูเลยเมากัดรถเลย
จ้ะใช่จ้ะ
อืม นี่ครับเยอะมากติดจองก็เยอะนะ
แต่แต่ราคามันก็สูง
เออ
ติดจองก็เยอะ แล้วก็
ตอนนี้ใครออกรถเนี่ยราคาสูงนะคะ
ยังไม่จองก็เยอะ
อือฮึ
นี่ท่านใดสนใจนะครับ มาที่พอรมช่างนะครับ
จ้ะเข้ามาได้เลย
มาดูรถได้เลยมีหลายหลายรุ่นมาก
จ้ะ
ตัวนี้ก็เครดิตเหมือนร้านทั่วไปเลยติดไว้แสนหนึ่ง
จ้ะใช่จ้ะ
แต่ทะเบียนก็น่าไม่ต้องรอแล้วมั้งเพราะว่ามาไวเหลือเกินยังกับเงินติดล้อเลย
<laughs>
บอกปกติแล้วรอประมาณสองสามเดือนทุกวันเนี่ยมาพร้อมรถรถเสร็จปั๊บทะเบียนมาเลย
จ้ะใช่ส่วนมากก็จะประมาณนั้นจ้ะ
แล้วจะค้างไว้
<laughs>
ผมไม่มีเวลาได้ค้างเลยใช่ไหม
โอ้ สีนั้นสวยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม
ครับ
ครับ โอเคครับ
แม่
นี่ ส่วนคันนี้ก็เสร็จแล้วครับ แต่เป็นไม่แคปนะ
ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยถ่ายแต่เจ้าของรถเลยเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
สังเกตดูนะคนสายตาไม่ปกติชอบใส่แว่นเนี่ย
สวัสดีครับ